สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเจ้า เจ้าปีนายน้องมิตรแก้วสหายคำ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านป้าแมวนะคะ ใกล้จะสิบโมงแล้ว เจ็ดองศานะคะ วันอาทิตย์ค่ะ ออกมาทิ้งขวดทุกคน ออกมาทิ้งขวด แล้วก็เลย แวะหางานไว้ส่งนายนะคะ ไม่รู้จะไปไหนค่ะ ถ้าแดด ถ้ามันมีแดดดีป้าก็จะออกเนาะทุกคน ค่ะ มาตรงนี้จะมีดนตรีไหม สิบโมงกว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ทุกคน เห็นไหม ยอดตึกนี่เองริมน้ำนะคะ พระอาทิตย์ นี่แหละ เขาจะไม่สูงนะคะ ก็จะอยู่ระดับนี้ วันนี้มีตลาดนัดริมน้ำนู้น แต่ป้าคงไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะไปไหม แบตเตอรี่มันก็ไม่เยอะ ที่ตรงนี้ แม่น้ำไหลมาบรรจบกันเนาะ แม่น้ำสายเดียวแต่แยกก่อนชลรั่วทุกคนแล้วมาบรรจบตรงนี้เนาะ ตรงนั้นจากฝรั่งเศสนะคะ ตรงนี้จากชลรั่ว ตรงนี้ไปลงทะเลที่อัมสเตอร์ดัมหรือว่าเนเธอร์แลนด์เนาะทุกคน นี่แหละ ฝาก ฝากอัฐิของใครบางคน <laughs> เหมาะนะคะ เหมาะมากที่ตรงนี้ป้าจะไปตรงนี้ป้าก็กลัวดนตรี เดี๋ยวเขาเปิดเพลงขับรถไวแล้วก็มีดนตรี มันจะแก้ไขไม่ได้ทุกคน ป้าก็ยังอยากจะอยู่กับที่ มีน้องหมูน้องหมา ออกเดินกัน ชุดสวยเชียว แม่คุณเอ้ย น้องเป็นผู้หญิง เอ๊ะเจ๊เจ๊อยากคุยน่ะ เจ้าของกระชากอย่างไว วัยรุ่น ถ้าเวียน ถ้าป้าจับกล้องไว ขออภัยนะคะ เพราะมันเป็นมือถือทุกคน อาจจะไม่สวยเนาะ อาจจะเวียนหัว ขออภัยนะคะ เราไปฝึกใหม่ที่ไทย เสียบแบตเตอรี่ยังไม่เป็นเลยทุกคนดูเงาป้ายาวมากนะคะ นี่จะสิบโมงแล้วนะคะ ตอนนี้สิบโมงแล้ว บนดอยไม่น่าขึ้น ตอนนี้ไม่กล้าไปไหนคนเดียวทุกคน ไม่กล้าขึ้นคนเดียวนะคะ สุขภาพก็ยังไม่ค่อยดี ไม่ร่วงแล้วทุกคนหลับ หลับ หลับนะคะ เหลือแต่กิ่งก้านเนาะ แต่อีกไม่กี่เดือนทุกคน อีกไม่กี่เดือนก็จะผลิแล้วนะคะ ดอกบางชนิดโผล่แล้ว บอกดอกดินเริ่ม เริ่มออกแล้วนะคะ ดอกสีเหลืองอะ ออกแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ต้นนี้เนาะ ที่ ที่ตรงโน้นทุกคน ที่ตรงโน้นอะ วันนั้นป้ามากับน้องคนไทย เขาออกดอกแล้วนะคะ ไอ้ไม่ออกดอกเขาออก เขาโผล่ใบมาแล้ว ดอกสีเหลืองๆครับ ป้าจำไม่ได้ ที่ป้าลงไลฟ์บ่อยๆ ตอนที่เขาปีที่แล้วเนาะ อันนี้ดอก ดอกดินก็เริ่มออกแล้วนะคะ แล้วก็มีดอกอ่า ทิวลิป มินิทิวลิปเนาะ ต้นเล็กๆ ดอกเล็กๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา เดี๋ยวป้าพาลงนะคะ ลงตรงนี้แล้วเดี๋ยวป้าไปขึ้นบันไดโน้น ป้า ป้าหลบตรงโน้นน่ะ เพราะว่าป้ากลัวดนตรี ถ้าดนตรีมันป้าแก้ไขไม่เป็นนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้ป้าไม่ ไม่เต็มร้อย เออไปเฝ้าไปอยู่กับใครไม่ ไม่ได้นานนะคะ ไม่มีอุปกรณ์ ป้าตัดเน็ตบ้านแล้ว มันก็อุปกรณ์ก็เลยใช้ไม่ได้ บงชู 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 เอ๊ะ ดู ดู เจ้าของไม่เป็นมิตร มีน้องเป็ด มีน้องเป็ดว่ายน้ำอยู่ ไปแล้ว ดูพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์อยู่ปลายตึกนี่เอง คน เมื่อกี้ไปเห็นน้องเป็ดน่ะ นี่ไงทุกคน เป็ดน้ำ หาปลาอยู่ เห็นไหมเอ่ย ว่ายน้ำ นี่ค่ะ บุดผุดผุดผุดอยู่ตรงนั้นนะคะ หาปลา ตัวเดียวค่ะ หายไปเลย ดำน้ำไปแล้วนะคะ สาวน้อย ออกกำลังกาย โอ้ ดำนานเลย ไม่โผล่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมา นี่โผล่แล้ว โผล่ตรงนี้เอง เอเอ อ่า ลงอีกแล้ว ลงอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ